สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะวิดีโอที่มันมีพิรุธคิดดีไม่ได้เลยมันต้องมีอะไรแปลกๆออลลี่ปอยผู้ชายเท่านั้นจะเข้าใจ โอ้นี่เป็นสิ่งที่เราทำนี่นา ทำไงฮะ <laughs> เมื่อยขาไง โหตื่นมาใหม่ๆนี่เมื่อยนะครับไม่รู้เพราะอะไร พูดได้เหรอ <laughs> เก้าอี้ สองพันเก้าร้อย ดูแลดีจัง
เก้าอี้ตัวละสองพันเก้าเช็ดเช้าเช็ดเย็น
ไหน
ทะนุถนอมอ่อนโยน
อืม
มีคนขอซื้อต่อหมื่นนึงก็ไม่ขาย
อ่า หนูพูดได้ไหมพี่จี้ <laughs> พูดไม่ได้นะสองพันเก้าร้อยขนาดคนซื้อต่อหมื่นนึงยังไม่ขายเลยกำไรทั้งสองเท่าอืมมันเพราะอะไรกันน่าท่านชายคิดดีไม่ได้เลย
ขอย่าปั้นอะไรอะลูก
อุ้ย
อันนี้คืออะไรคะ
หลอดค่ะ
หลอด
หลอดเหรอลูก
ค่ะ
และนี่คืออะไรคะ
ไอติม
ไอติมเหรอคะ
<laughs> เราโตเกินไปเนาะมันไม่มีอะไรคือบนโลกนี้ไม่มีอะไรที่มันแน่นอนที่เราเห็นเนี่ยมันอาจไม่ใช่สิ่งที่เราคิดก็ได้ใช่ไหม เครื่องใส่ไส้กรอก เหรอหุ่นยนต์ใส่ไส้กรอกฮะ เออ เรียบร้อยฮะ พอเอาไปอบ What ถ้าพูดออกไปแล้วจะโดนฟ้องหรือเปล่า <laughs> ตอนที่คุณเป็นเจ้าสาวแต่อาหารในงานของคุณแม่งโคตรอร่อย อุ๊ย <laughs> น่ารักสวัสดีจ้าโอเค รู้เรื่องอร่อยจริงคือผมเดานะอันนี้เดานะน่าจะอดข้าวมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วในงานก็คือเราแพลนไว้แล้วว่าต้องเป็นของอร่อยที่เราชอบอยากแชร์ให้คนอื่นแล้วพอเราได้กินปุ๊บมันก็แบบ happy เออแล้วพอได้กินก็ฟินเลย มันถูกขายในอเมริกาโดยคำว่าผัดไทย ฮะ ให้พูดใหม่ เต้าหู้ซอสอะไรวะน่ะน้ำจิ้มไก่เหรอมักกะโรนีไอไอตัวเฮ้ยคุณไม่สวย
How about now, Benson?
แน่ แน่
You're not cool.
คือปิดหน้าผากแล้วดูดีขึ้น
How about now, Benson?
ชอบไปแล้วถ้าผมเปิดก็ประมาณนั้นนะ <laughs> อุ้ยแสงคุณเห็นแสงไหมฮะ ไอหัวเถิกนั่นใครอะไอหัวเถิกนั่นใคร
เสื้อ พี่เขาโดนแทงมาปะวะ
อุ้ย
จะขายยังไงเนี่ยครับผมตัวนี้
เอ้า เสื้อมือสองฮะ
โอ้โห
สตรีทฮะ
รอยมีดชัดๆมีเลือดด้วย
แนววินเทจฮะ
ทะลุหน้าหลังเลยมึงโดนแทงมาชัดๆ
ทะลุด้วยเหรออุ้ย อืม <laughs> อย่ากระตกกระตากไปแนววินเทจไง
พี่พี่เป็นไรไหมครับ
พี่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง รถพยาบาลเข้ามา
ว้าว พระเจ้ามองเราอยู่นะ อย่าขำคนล้มอย่าข้าม
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเหล่าครึ่งหนึ่ง
อ๋อ เออ เรียบร้อยฮะ
ครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งอบตครึ่งหนึ่งเขาวัดห้าร้อย
ไปไหนอะ ไปไหนอะ รอยหมากัดนะทุกคนนะแต่ตัวการจะเป็นใครเรามาเดากันดีกว่านะ ฉันปวดหัวมากนะให้พี่โนดมาแอบยิง <laughs> อืม อ๋อมายากล พลัง พลังเตะ พลังตีนอะไรเอาเวลาของผมคืนมาได้ไหม โอ้โห อ่ะ เจอกันนะทุกคนนะ เฮียแล้วบอกบ้านนี้มือหนึ่งไม่เคยผ่านมือใครดูดีๆหลักกันเออ โอ้
Oh,
เต็มเต็ม
and what is this? Oh, that fits right fucking there too?
อ้าว นิ่งๆไว้ ไม่ได้ทำฮะ <laughs> สามัคคีคือพลังใช่ไหมหนูๆขอให้โชคดีละกันเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าว
เธออยากกินโกโก้เหรอ
ฮะ
ฮะ
เธออยากกินโกโก้เหรอ
เปล่านี่
อะไรอ่ะ
แต่เขาขายโกโก้ฮะ
อืม
ขายแต่พี่ไม่ได้สั่ง
แต่เธอจะสั่งโกโก้ฮะ
<laughs>
ไม่ได้จะสั่ง
ยังไม่รู้อีกเหรอ
แต่เขาทำโกโก้ได้นะ
<laughs> แต่เขาไม่ว่างมั้ง
โกโก้เย็นอ่ะ เพราะ เพราะว่าเธออยากกินโกโก้เย็น
เหรอ
อืมพี่ว่าไม่ใช่อ่ะ
แต่มันน่ากินนะ
<laughs>
เหมือนน้องข้างบ้านเลย
ในจานยังไม่หมดเลย
แต่เขาทำโกโก้
<laughs> บอกอะไรก็บอกไปเลยฮะมาขนาดนี้แล้ว
มาขอถ่ายรูปเหรอคะ เปล่าค่ะมาเข้าห้องน้ำค่ะ
อืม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 อะไรอ่ะ อุ้ย <laughs> เชี่ย ถ่ายหน่อยเหอะนะ <laughs> ขนาดนี้แล้วเป็นผมผมจะรีบไปจากตรงนั้นนะครับแคปชั่นบอกรอดหวุดหวิด ไทยไปนี่ อู้ ว้าว <laughs> มัมแมน ไม่ต้องแบบหันกลับมาแล้วเลิกลักหลับตาไปเลยจบอืมกูนอนหลับอยู่นะนั่งสมาธิอะไรก็ว่าไปดมสูดบรรยากาศทะเล แล้วก็บอกเขาได้ใช่ไหมล่ะไม่มีอะไรผิดปกติเลย
Draco. She make it clap, clap, clap. She make it clap, clap, clap. She make it.
Draco. Soldier. She make it clap, clap, clap. She make it clap, clap, clap.
อู้
She make it.
<laughs> เอ่ออืม
ลุงยังไม่มีเมียเหรอครับ
<coughs>
อืม ใช่แล้ว ฟังนะชินโนสุเกะ ข้าเป็นนักรบ ถ้ามีภรรยาหรือว่ามีลูก มันจะทำให้ข้าห่วงหน้าพะวงหลัง ทำให้ตอนที่อยู่ในสนามรบจะรบได้ไม่เต็มที่นะ
ชินจังใช่ไหม
เออหรือว่าลุงชอบผู้ชายอะ
เฮ้ย เจ้าบ้านี่ ข้าเป็นนักรบไม่ได้ชอบไม้ป่าเดียวกัน
ว้ายเอ้ยเป็นแจ๋วก็ไม่บอกนะตัวเอง
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่อ่ะ ถึงยังไงข้าก็ชอบผู้หญิง
ผมก็แค่ล้อเล่นขำๆมาครับ
ที่หลังอย่าล้อเล่นอย่างนี้นะ
ช่วยด้วย หล่อนน่ะมีพิรุธรู้ตัวเอาไว้ผมเคยมีประสบการณ์นะครับอันนี้เล่าของผมผมเคยแซวพี่ผมอะไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่ผมว่าเป็นผมก็เลยไปแซวมึงไงอย่างเงี้ยมึงเป็นใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วผมเหมือนพูดแบบจริงจังไปหรือเขากำลังเครียดมากๆก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาบอกอ้าวมึงก็รู้แล้วเอ้ารู้แล้วอะไรวะเอ้าเหรอเอ้าสรุปผมเซอร์ไพรส์อะแล้วพี่ผมก็เซอร์ไพรส์กลับอีกบอกว่าเอ้ามึงล้อเล่นเหรอ เออใช่กูล้อเล่นโอเคไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันได้เออประมาณแบบ สี่ห้า ปีที่แล้วประมาณนั้นครับผมทุกวันนี้ก็นึกถึงว่าเออเนาะเราก็ช่างไปพูด <laughs> สุดท้ายมาก็แบบชินโนสเกะที่หลังอย่าเราเล่นแบบนี้นะ นั่นแหละครับทุกคนนี่คือคลิปวิดีโอที่คุณรู้สึกว่ามันมีพิรุธอ่ะมันมีความแปลกๆพลังงานบางอย่างหรือแบบคุณคิดดีไม่ค่อยได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ยังไงก็รักทุกคนเหมือนเดิมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ